สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอพาทุกท่านนะครับ มารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับไร้สายนะครับแบบ CCTV นะครับของค่าย Lvision รุ่น T344 นะครับ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้พาทุกท่านไปแกะกล่องนะครับ หลังจากที่ผมได้รับกล่องตัวนี้มานะครับจาก Lazada นะครับ หรือว่าสั่งซื้อของมาแล้วมาแกะดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์ที่ได้มานะครับ ก็คือจะเป็นกล้อง 4 ตัวนะครับกล่อง NVR 1 ตัว ฮาร์ดดิสก์500 กิก 1 ตัวนะครับอะแดปเตอร์กล้อง 4 ตัวอะแดปเตอร์กล่อง NVR 1 ตัว แล้วก็สายแลนพร้อมกับคู่มือเล่มเล็กๆนะครับ ที่ผมได้พาทุกท่านไปดูตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ EP นี้นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือเป็นการรีวิวประมาณว่า <coughs> อยากจะบอกถึงคุณสมบัตินะครับ เบื้องต้นของไอตัวกล้องตัวนี้นะครับ ว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว อุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์เนี่ยนะครับ ตัวกล้องนะครับ ทำจากพลาสติก ABS นะครับ สามารถทนแดดทนฝนทนน้ำนะครับ สามารถติดได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ตัวกล้องนี้จะประกอบไปด้วย 4 ตัวนะครับ กล้อง 4 ตัวนะครับ กล้อง 4 ตัว ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือเป็นกล้องไร้สายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเดินสายให้วุ่นวายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาทำให้นะครับ เพราะเราสามารถทำเองได้ ทำเองได้คืออะไรนะครับ เราเอากล้องมา 1 ตัวนะครับ แล้วเอาอะแดปเตอร์มา 1 ตัว นะครับ แล้วทำการเสียบสายตรงนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ มันจะมี 2 ช่องให้เสียบนะครับ ช่องหนึ่งจะเป็น หัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็คือ power ช่องจ่ายไฟนะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการรีเซ็ตตัวกล้องนะครับ ก็คือเปิดปิดได้นะครับ นี่เปิดปิดแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปเสียบที่ไฟบ้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวกล่อง NVR นะครับ ตัวกล่อง NVR ขอโทษทีนะครับ กล่อง NVR เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ก็เท่าๆกันกับกล่อง NVR ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเขียนคำว่า Lvision นะครับ ตัวนี้เป็นของมันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น ST334 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับอ๋อผมลืมบอกไปตัวกล่อง NVR เนี่ยนะครับทำจากแผ่นเหล็กบางนะครับ แผ่นเหล็กคือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ผสมกับพลาสติกที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ตัวเสานะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับมีพอร์ต Output นะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบ VGA แล้วก็ HDMI นะครับ HDMI เหมาะสมสำหรับทีวีจอคอมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสมัยใหม่ที่มีช่อง Input Output แบบ HDMI นะครับตัว VGA ก็เหมือนกันนะครับก็เหมาะสมสำหรับทีวี จอคอมหรือว่าอุปกรณ์รุ่นเก่าๆที่ใช้พอร์ต VGA หรือว่ามีทั้ง VGA แล้วก็ HDMI ให้เราเลือกใช้นั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของช่องเสียบสายแลนนะครับตัวนี้ในกรณีที่เราจะดูผ่านออนไลน์เราต้องมีสายแลนเสียบระหว่างตัวกล่อง NVR กับตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตบ้านของเรานะครับถัดมานะครับจะเป็นตัว USB นะครับตัวนี้สามารถเสียบเมาส์แล้วก็ใช้ทำการควบคุมผ่านจอหรือว่าผ่านตัวเครื่องนี้นั่นเองนะครับก็คือเป็น USB ที่เอาไว้เสียบเมาส์นั่นเองนะครับช่องถัดมานะครับเป็นช่องจ่ายไฟของกล่อง NVR นะครับไฟ 12 โวลต์หรือว่า 220 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์จะอยู่ที่ 2 แอมป์เท่านั้นเองนะครับส่วนของตัวกล้องเนี่ยจะอยู่แค่ 1 แอมป์นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ คุณสมบัติของตัวนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับ คุณสมบัติตัวนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมได้บอกไปว่าเป็นชุดกล้องวงจรปิดไร้สายนะครับที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับ การเดินสายให้มันวุ่นวายนะครับก็คือเราแค่ดำเนินการเอากล้องขึ้นมา1ตัวนะครับเราอยากไปวางไว้ตรงไหนนะครับเราก็เอาอะแดปเตอร์ไป เสียบกับไฟบ้านแล้วก็เอาตัวช่องเสียบไฟมาเสียบที่ตัวกล้องนะครับแล้วก็วางไว้เลยนะครับเมื่อวางไว้เสร็จแล้วทั้ง4ตัวนะครับเราก็เชื่อมต่อระบบไฟและทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องกับตัวกล่องเนี่ยจะค้นหากันอัตโนมัตินะครับก็คือเป็นระบบไร้สายนั่นเอง นะครับต่อมานะครับก็สามารถดูได้ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ออฟไลน์ก็คือในกรณีที่เราเสียบสายเชื่อมต่อเข้าอุปกรณ์นะครับ output เราก็สามารถดูได้โดยที่เราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแต่การดูออนไลน์นะครับเราต้องใช้สายแลนเสียบเข้ากับอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่าเราเตอร์อินเทอร์เน็ตบ้านเพื่อทำการปล่อยกระแสสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วเราก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า XVR View นะครับดูได้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับอันนี้คือคุณสมบัตินะครับแล้วก็ความละเอียดของชุดนี้นะครับอยู่ที่ 1080p หรือ 2 ล้านพิกเซลนะครับทั้งชุดมีอยู่4ตัวนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับหรือว่าทุกท่านจะเอา8ตัว16ตัว32ตัวก็ได้แล้วแต่ว่าทุกท่านอยากจะได้ชุดแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้ นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือเป็นได้ทั้ง indoor และ outdoor indoor ก็คือภายในบ้านภายในห้องนอนภายในอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในร่มนะครับส่วน outdoor ก็คือคุณสามารถเอาไปติดตั้งที่กลางแดดกลางฝนสามารถตากแดดตากฝนจุ่มน้ำได้นะครับไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือคุณสมบัติพิเศษนะครับอ๋อผมยังบอกไปรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น S นะครับเป็นรุ่นไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็น T-334 นะครับจะมีกล้องวงจรปิดแค่4ตัวนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากจะได้กล้องเยอะกว่านี้นะครับทุกท่านต้องไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าลักษณะ คล้ายๆกันแต่ว่าตัว ซอฟต์แวร์ข้างในนะครับมันก็จะเพิ่มกล้องเข้ามาอีกนะครับแต่อันนี้มันได้แค่4ตัวนะครับ คุณสมบัติของมันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ ติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับติดตั้งได้ทั้งภายในภายนอกที่ผมได้บอกไปนะครับใช้งานได้แบบออฟไลน์ออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยให้สำหรับทุกท่านที่ติดตั้งกล้องแบบภาษาอังกฤษมาแล้วมันวุ่นวายนะครับก็เลยทำเป็นภาษาไทยมาให้นะครับในเซตนี้นะครับแล้วก็ ดู เขาเรียกว่าการตั้งค่าหรือว่าการใช้งานหรือว่าควบคุมกล้องผ่านแอปพลิเคชันในมือถือเราได้ทุกที่ทั่วโลกนะครับท่านไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับท่านอยากดูบ้านว่าใครเข้ามาในบ้านบ้างนะครับก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ ชุดกล้องชุดนี้หรือว่ากล้องต่างๆนะครับที่มันสามารถดูออนไลน์ได้นะครับแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดแบบ CCTV นะครับไม่สามารถหมุนได้นะครับก็คือดูได้อย่างเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถโต้ตอบผ่านกล้องได้นะครับเพราะว่ากล้องมีไมค์นะครับแล้วก็สามารถ ฟังเสียงในกรณีที่เราไม่อยากตอบโต้แต่ว่าเราอยากฟังเสียงว่ามีใครเข้ามาในบริเวณที่เราติดตั้งกล้องไว้นะครับเราก็สามารถ แอบฟังได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเซตนี้เป็นเซตที่ไร้สายนะครับเราไม่ต้องไปวุ่นวายในเรื่องของการเดินสายในเรื่องของการเดินอุปกรณ์อะไรทุกอย่างนะครับเราแค่ต้องการเสียบปลั๊กนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนอื่นมาติดตั้งให้เราทำเองก็ได้นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปเอาแค่อะแดปเตอร์มาเสียบเข้ากับตัวกล้องแล้วเอาอะแดปเตอร์ ไม่ใช่โทษทีเอาแค่ตัวกล้องนะครับ เอาสายไฟ ไปเลี้ยงนะครับหัวแจ็คนะครับมาเสียบที่ตรงนี้แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ไปเสียบที่ไฟบ้านนะครับระบบก็ทำงานอัตโนมัตินะครับโอเคครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะได้เซ็ตกล้องเซ็ตนี้นะครับผมรับติดตั้งอยู่ที่ 8,998 บาทนะครับมีแค่2จังหวัดคือสกลนครกับจังหวัดบึงกาฬนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่อยากจะได้เซตนี้ไปติดตั้งเองนะครับก็หลังไมค์เข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของการติดตั้งผมอยู่ที่ 8,998 บาทนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเกินระยะทางที่ผมกำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr. PK นะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับก็ขอพาทุกท่านนะครับ มาดูชุดกล้องวงจรปิดไร้สายนะครับ รุ่น S นะครับ T334 ของค่าย Lvision นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง คุณสมบัติจะเป็นยังไง และข้อดีข้อเสียของสินค้านั้นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูใน EP ถัดไปสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.